ทูเป็นชาติ ไป ไปบรันช์อีคิปแจ็คกี้660เล็กเซล จะเจาะแรชเชตซะด้วยไปหาเขาอีก เดี๋ยวก็โดนเขาตกปลาสปินมาหรอกไอ้ตัวนี้สตามินาดีด้วย เรียบร้อยไอ้เหี้ย เฮด คาตาเลย ลองแล้วถ้าลองเอาเป็นตัวนี้มันเป็นสายสตามินาดู จะเล่นได้ไหมวะ น่าจะได้มั้งลองแล้วกัน ยังไม่เคยลองด้วย เล่นดีจริงให้สายสตามินา หรือจะเล่นกดฮินาซึมะครับดีวะ เลือกเบกดแต้มไม่ถึง10ตัวแต่คะแนนไม่ถึง10เบทุกตัวคะแนนจะรวมกันไม่ถึง10ตอนไอคลิปนี้แค่ส่งไอคลิปก็ปาไปแล้ว ก็ปาไป5แล้วอันนี้อีก3เป็น8แล้วก็2จะดันแดกเกอร์ สุดท้ายก็ไม่ใช่มันใช้ช่วยลานซอสแต่เดียวอะ ทำบัตเตอร์จะได้ไหมวะถ้าเจอกับโซอิคิ ใส่ เล่นซาตามินา ด้วยความที่แบบมันไม่ได้ใช้ อีคิโตอินี่ฟินิช บัตเตอร์ตัวเดียวมันก็ใช้สมุนเยอะมาก ซ้อมเล่นบิดอันเดอร์แฟลไปก่อนดีกว่า เรียบร้อยตกใส่กระเป๋าด้วยเออ แต่กล่องเบี้ยว